สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่านะครับคลิปที่3นี่ยังบ่ทันได้ไปไสยังอยู่ที่ตลาดนัดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel มื้อนี้ก็พ้อกันตรงกับวันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคม 2565 สิพาพี่น้องอัปเดตราคาเปรียบเทียบราคาทายตำหนิแวดล้อมของงัวต่างๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับถามเบอร์โทรของเจ้าของงัว นะครับส่วนการซื้อการขายเป็นหน้าที่ของพี่น้องนะครับตัดสินใจกันเอาโทรเข้ามาสอบถามกันเบิ่งนะครับต่อรองกันซื้อได้ก็ซื้อขายได้ก็ขายนะครับผม โอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับทั้งคุณกับทีมงานของ กาฬสินธุ์เฮาพุ่นละทรัพย์สุนทร <laughs> ได้แล้วบ่งัวมื้อนี้ ขายแล้ววะอ้าวขายไปแล้ว เอา ยืนอยู่ข้างๆกันนี่ละสวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับผม เอามาเบิ่งตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวซิ่งซิ่งคือกัน สาวซิ่งบ่พ่อตัวนี้ สาวซิ่งเนาะยังบ่ทันมีผู้ใดมาลักลับมันตัว <laughs> สาวซิ่งซิ่งตัวนี้นะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ130ถึง135นะครับผมแข้งขาดีป่ะพ่อ
แข้งขาดีรับประกัน
แข้งขาดีรับประกัน10 ปีเลยเนาะ คันมันบ่ตายจากเข้าไปก่อนนะครับผมเพิ่นรับประกันทุกอย่างนะครับแข้งขาขาทกขาถอนรับประกันเบิดสวงสุดสวงส้มรับประกันนะครับตัวนี้เอาทายโค่นหางให้เบิ่งทายโค่นหางทายเครื่องเพชรมันให้เบิ่งนะครับ โค่นหางใหญ่ๆเครื่องเพชร งามๆลำแข้งลำขายังสวยงามนะครับเป็นแม่สาวสวยๆเลยตัวนี้เปิดจักบาทครับพี่พ่อ เพิ่นเปิดไว้47นะครับ47,000 บาทต่อรองได้นะครับผม เหลือตัวเดียวนี่บ่ เหลือตัวเดียวเด้อ47,000 บาทเด้อพี่น้องงวดตัวนี้ นะครับสวยสวยงามบ่มีที่ติคือกันผู้ใดหาอยู่นะครับมีที่งามงามเลยคลิปนี้ นะครับ คลิปของมื้อวันที่23นี่โทรเข้ามา สอบถามได้เบอร์ได้ครับพ่อ
081
081
928
928
1933ครับ
1933พ่อ
สมานพ้นไส้
พ่อสมานโพนทรายโพนทรายทั้งไปไอ้ราศีเนาะ
ครับ ครับครับ
นะราศีศรีสะเกษพุ่นเราตั้งบ้านผมกับผ่านทั้งพุ่นละพ่อ
ครับ
เอาโอเคพ่อขอบคุณหลายๆนะครับผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้แล้วนะครับเพิ่นเปิดราคาไว้เรียบร้อยนะครับผม เอา สิมาทายทั้งพี่ละบัดนี้ มีบ่มีตัวทายบ่ บ่มีบ่มื้อนี้ <laughs> มันหังเศร้าเมื่อย เอาไปต่อตัวต่อไปนะครับผม <laughs> เดี๋ยวนัดหนาเอามาให้เพิ่นว่านะครับคันจังได้งัวเอามาหลายโพดนัดหนา
คือใส่คือเอาซะมันเป็นแบบนี้มาเนี่ยเฮ้ย
ช่วงนี้ก็เริ่มไหว้จังหน่อยพ่อได้ขายแล้วบ่
บ่แม่นี่บ่ได้ขาย
ผมทายจังหน่อยได้บ่นี่
ขายได้ขายได้
เอาพ่อมีเบอร์โทรอยู่เนาะ
มีอยู่บ่แม่นสิ
เอามาเบิ่งงัวพ่อเพิ่นนี่งามๆคือกันละแม่ลูกนี่ลูกมันของตัวใดพ่อคืองามแท้นี่
ลูก31
ลูก KF31 มันบ่นะครับพ่อเพิ่นว่าลูก KF31 นะครับประมาณ 4-5 เดือนบ่พ่อนี่
5 เดือน
ประมาณ5 เดือนหน้าตาลองช่องเลยพี่น้อง
ไป
ตำนี้มีบ่พ่อ
บ่มี
ตำนี้ตำโคนบ่มีหยังนะครับนี่ลูก KF31 สวยๆไม่มีอะไรพ่อเพิ่นว่า นี่ลูกมันประมาณ5 เดือนนะครับผม แม่มันได้ลูกจักโตแล้วพ่อ
สองตัวครับ
แม่มันได้ลูก2ตัวนะครับนี่ลูกตัวที่2เด้อนี่นะครับพี่น้อง ผสมไว้แล้วบ่ตัวนี้พ่อ
สมแล้วครับสมแล้ว
ตัวนี้ลูกแรกแม่นบ่
ไม่ใช่ลูกแรกครับ
ตัวนี้ลูกแรกลูกตัวที่2นี่พ่อเพิ่นผสมไว้แล้วนะครับผมโค้มตัวมากกว่าพ่อลูกตัวที่2
บอก 68
ผสม KF68 ไว้แม่นบ่ได้จักเดือนแล้วพ่อ
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าๆนะครับโคมนี่พ่อขายจักบาท
75,000ครับห้อง
ห้องไว้นะครับ 75,000 บาทรับประกันตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผม ท้องไว้2 เดือนกว่าแล้ว KF68 นะครับเพิ่นผสมไว้เด้อนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับคันผู้ใดสนใจข้อมูลจังใดก็โทรเข้ามาสอบถามพ่อเพิ่นได้นะครับ 0857526812 ใหญ่หำเนาะ พ่อใหญ่หำมาจากไสพ่อนี่
จะตูครับ
จตุรพัฒน์พิมาน101เท่านี้เนาะนะครับเปิดราคาไปจักบาทก่อนเมื่อกี้นี่
75ครับ
75,000 บาทต่อรองได้นะครับเอ้าขอบคุณหลายๆพ่อผู้ใดสนใจโทรมาหาพ่อเพิ่นได้พ่อหำนะครับ ไปต่ออีกนะครับพี่น้องไปต่อตัวต่อไป พ่อได้ขายแล้วบ่พ่อ มาไทยเนี่ยมีเบอร์โทรบ่
นี่ตัว
ถ้ามีคน
พุ่นลูกมันพุ่นลูกมันบ่มา
อ๋อลูกมันผมมา
ไล่ลูกไว้นะ
<laughs> ไล่ลูกไม่เพิ่นแน่เพิ่นว่า <laughs> ลูกมันผมมานะลูกมันผมมาน้ำแม่ นะครับ เอามาเบิ่งงัวแม่ลูกของพ่อเพิ่นเด้อนะครับตัวนี้ลูกโตเถิกนะครับลูกโตเถิกประมาณเดือนกว่าๆบ่พ่อ ได้เดือนบ่
ตั้งนี่ละเดือน
อยู่วางเดือนนี่แล้วนะครับ แม่มันนี่น่าสิเป็นเล่มันบ่พ่อนี่ เป็นเล่มันนะครับนี่แม่มันโตบงใหญ่นะครับส่วนสูงของแม่มันอยู่ที่ประมาณ145นะครับแข้งขาทุกอย่างรับประกันบ่พ่อ
ครับรับประกัน
รับประกันตำหนิทุกอย่างเลยเนาะนะครับพ่อเพิ่นรับประกันตำหนิให้ทุกอย่างนะครับตัวนี้เป็นเล่มันนะครับผมสวยๆเลย นะครับลูกก็โตผูนะครับลูกเดือนกว่าๆพ่อขายอยู่จักบาทพ่อ
56,000 56,000
56,000 บาทนะครับพี่น้องเพิ่นขาย56,000 บาทเดี๋ยวจะถ่ายรอบๆให้เบิ่งนะครับ โค่นหางเครื่องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ออกสีเหลืองทองนะครับผมสีเหลืองทองแข้งขาขั้วโค่นหางนี่เหี่ยวจดพื้นเลยเห็นบ่นี่พี่น้องนะครับผู้ใดหาอยู่นะครับบ่ควรพลาดเลยคันผู้ใดหางัวสไตล์นี้อยู่นะครับตัวนี้เล่มันนะครับนี่เล่มัน ผสมนะครับเป็นสายเนื้อสายขุน บ่ควรพลาดนะครับแม่ใหญ่ๆสวยๆเลย นะครับเงี้ยวๆโค้งสร้างดีๆนะครับลูกมันได้เดือนกว่าๆลูกตัวผู้เปิดไว้ราคา50,000เท่าไหร่พ่อ
56,000
56,000พ่อฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
086
086
234
234
5190
5190พ่อหยังครับพ่อ
พอวี
พ่อวี่มาจากไสพ่อ
วันกสินครับ
มาจากกาฬสินธุ์เฮานะครับเอาผู้ใดสนใจนะครับพี่น้องพ่อเพิ่นเปิดไว้แล้วราคาบอกเบอร์โทรไว้แล้วนะครับ ครับผมสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันเอาโอเคขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณครับพ่อเพิ่นกำลังสิจูงเมื่อบ่นี่ สวยแล้วนะพ่อเนาะเอาหวัดดีครับผมหวัดดีครับตัวไหนเปิดพี่ แม่ลูกบ่
ครับแม่ลูกนี่ครับลูกมัน
เอาตัวนี้มาเบิ่งงัวแม่ลูกนะครับผม
KF31
พี่เพิ่นว่าลูก KF31 นะครับได้ประมาณ3 เดือนบ่พี่
ประมาณนั่นแหละครับ
ประมาณ3 เดือนเนาะลูก KF31 นะครับตัวผู้นะครับนี่แม่มัน
แม่นึง
นี่แม่มันนะครับแม่มันนี่ได้ลูกมาจากโตแล้วพี่ตัวนี้
แม่มันลูกแรกเลยครับ
ได้ลูกแรกเนาะหัวลูกแรก
ตัวนั้นลูกสอง
อ๋อตัวนี้ลูกแรกเอาลูกแรกก่อนพี่ส่วนสูงของแม่มันอยู่ที่ประมาณ140 40เนาะประมาณบวก
37บวกลบบ่เกิน2ครับ
37บวกลบนะครับแข้งขาทุกอย่างรับประกันคือกันเนาะ
แม่นครับ
รับประกันตำหนิคือกันนะครับลูก KF31 เอาเบื้องหน้าตาแม่มันนะพี่น้องนี่ ผิวพรรณแน่นอนนะครับนี่ ผิวเนียนดีนะครับยังสดอยู่ดอกนะครับโคมนี่พี่เปิดไว้หลายปานไหนพี่
62,500
62,500 บาทนะครับโคมนี่เด้อพี่น้องเปิดไว้62,500 บาทนะครับนี่แม่มันเดี๋ยวทายลูกมันให้เบิ่งนำ62,500 บาทนะครับนี่ลูกมันเด้อ เอาตัวไหนอีกพี่ของพี่
แม่นั่นครับ
แม่นี่ลูกสองมันปะ
ครับลูกตัวที่สองค่าครับ ลูกนอนอยู่
ลูกตัวแรกเพิ่นนอนอยู่นี่นะครับผมเป็นตัวเถิกบ่
ครับลูกครับ
ลูกตัวเถิกนะครับพี่น้อง ลูกตัวที่สองเพิ่นทับไว้แล้วทับตัวไหนไว้ครับพี่
ไปเมื่อพระท่านได้ผสมนะครับ
โอ้ยังไม่ทันได้ผสม
ครับ
นะครับ
ลูกน้อยอยู่
อ๋อยังลูกน้อยอยู่นะครับ เอาทายเบิ่งพี่น้อง
ตัวนี้ 59,500ครับ
โคมนี่เปิดไว้59,500 บาท เดี๋ยวไปทายรอบๆให้เบิ่งก่อน นี่นะครับพี่น้องไล่ลูกจังหน่อยนะพี่ เดี๋ยวเพิ่นไล่ลูกมันลูกจังหน่อยหนึงนะครับนี่ อวดโฉมน้ำเนี่ยเบิ่งลูกมันนะครับลูกมันก็สูงคือแม่เลยนะครับผมลูกก็หูกระทบ รอๆคือกันนะครับนี่นะครับลูกมันเด้อนะครับ ตัวนี้ลูกมันนะครับ ลูกมันเป็นสายพันธุ์หยังพี่
ลูกมดแดงครับ
ลูกมดแดงมันบ่
ครับ
ลูกไอ้มดแดงนะครับนี่ประมาณโดยประมาณแล้วก็ประมาณ4 เดือนนี่แหละ เนาะ นะครับโครงสร้างแม่มันก็ยังใส่ได้อยู่โครงสร้างอยู่ที่ประมาณ140พุ่นละ
147
147บ่นะครับเจ้าของงัวเพิ่นวัดเรียบร้อยตำหนิส่วนอื่นมีบ่ครับพี่งัวโคมนี่
บ่ครับ
ตำหนิบ่มีนะครับสำหรับโคมนี่พี่เปิดไว้หลายปานใดครับพี่
ลูกมันเคยเป็นลำปีอยู่ครับแต่มันหายแล้วเกิดผลและปงหุ่มแล้ว
อ๋อลูกมันนี่เคยเป็นลำปีผิวหนังนะครับแต่ว่าเศร้าแล้วแต่ว่าโดนแล้วเนาะ
ครับผลปงหุ่มแล้ว
ขนปงหุ่มหมดแล้วนะครับพี่น้องนะครับพี่เพิ่นบอกนะครับ เปิดไว้จักบาทก่อน
โคมนี่59,500ครับ
โคมนี่เปิดไว้59,500 บาทนะครับผมผู้ใดอยากได้งัวแม่ลูกนะครับ
ขาทบขาเทือนมดลูกออกมดลูกไหลประกันครับ
ขาทกขาทื่นมดลูกไหลก็รับประกันให้คือกันนะครับ
แมน แมนทั้งสองโคมครับรับประกัน
ทั้งสองโคมเลยเนาะ
ครับ
เอาพี่ฝากเบอร์โทรให้พี่บัดนี้พี่
099 001
001
8991
8991พี่หยังครับพี่
เสิร์ชหอยเด่นครับ
พี่เด่นเนาะมาจากไสครับ
ว่าปีปทุมครับ
ว่าปีปทุมนะครับในหอยเด่นเฮาฝากเบอร์โทรไว้แล้วนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับพี่น้องสำหรับงัว2โคมนี่เด้อ
กินเก่งเลี้ยงง่ายครับ
กินเก่งเลี้ยงง่ายเพิ่นว่าคันสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรเพิ่นนั่นละนะครับผมต่อรองกันเอานะครับ
เชื่องดี จับง่ายบ่ายง่ายบ่มีถีบบ่มีส้น
บ่มีถีบ่มีส้นเนาะโอเคครับพี่ขอบคุณหลายๆครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับสำหรับรายละเอียดนะครับผม เอาไปเบิ่งทั้งพุ่นต่อนะครับพี่น้อง คลิปที่3แล้ว เอาหวัดดีครับหวัดดีครับนี่มาเบิ่งนายห้อยใหญ่เฮาเพิ่น
ตัวนี้32,500
ขายเท่าไหร่พ่อ
32,500
32,500เป็นงัวแม่สาวเนาะ
แม่สาว
ตัวนี้แม่สาวประมาณถึงปีป่ะพ่อ
ว่าไงก่อน
ประมาณจักปี
เว้ยว่าเขาก็ได้ปี2 เดือนลูก
<laughs> งัวปี2 เดือน
แม่น
เอาส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่พ่อส่วนสูงประมาณ
ส่วนสูง
130บวกเนาะ
133
133นะครับผมเป็นงัวแม่สาว10กว่าเดือนนี่แหละนะครับ12 เดือน12 13 เดือนพ่อเพิ่นว่าแข้งขาดีป่ะพ่อ
แขนขาดีหมด
แข้งขาดีเบิดเนาะตัวนี้สีขาวเปลือกเนาะ สีขาวเปลือกสวยๆนะครับเบิ่งหน้าตาก่อนนี่
เปลือกใส่ได้ก็สีขาวอยู่หรอก
ใส่ได้กว่าสีขาวอยู่ดอกเพิ่นว่า
หัวหลุน
นะครับนี่ตัวนี้เบิ่งเด้อพี่น้อง
เขาบ่หรอ
นะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งแวดล้อมมันนะครับ
ดีหมดดีหมดลักษณะ
ตำหนิส่วนอื่นมันบ่มีหยังนะครับ
บ่มีหยัง
เปิดราคาไว้จักบาทพ่อ
32
32,000 บาทต่อรองได้อยู่เนาะ
ต่อได้หน่อยๆ
ต่อได้หน่อยๆหาเล่มยากพอเพิ่นว่าต่อรองได้หน่อยๆ
เพราะว่าหาเล่มยาก หากิน แม่น
เอาพ่อฝากเบอร์โทรเนี่ย
080
080
037
037
1859
1859พ่อหยังครับพ่อ
พ่อแก้วพ่อแก้ว
พ่อแก้วนะครับพ่อแก้วคนเดิมโอ้เคพ่อขอบคุณหลายๆครับผม
โอ ขอบใจหลายนะลูกเด้อที่มาทักทายทำให้พ่อเด้อ
ขอบคุณ ครับผมขอบคุณสำหรับข้อมูล นะครับ ครับขอบคุณครับผม
เอาเราจังไรบ่ลูก
บ่เป็นหยังพ่อ
เอายังได้บ่ลูก
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังโอเคขอบคุณหลายๆพ่อ
ว่าบ่กินยังไง
บ่กินครับเดี๋ยวไปทายก่อนพ่อ
เศร้าหมดแล้ว
มันสิบ่ทันคลิปเขา
บ่เศร้าหมดแล้ว
ยังอยู่คือเก่านั่นล่ะ
โอ้ยังอันนึงเด้อ
<laughs> โอเคไปต่อกันอีกนะครับผม ของแม่มีตัวทายบ่แม่ เอาหวัดดีแม่เพิ่นก่อนสิคุยโทรศัพท์บอกคุยก่อนก็ได้ เดี๋ยวเพิ่นคุยโทรศัพท์ก่อนนะครับ ทั้งพี่มีตัวทายบ่ครับผมมีตัวให้ทายบ่ทั้งพี่ <laughs> ครับ เอาเบิ่งตัวต่อไปนะครับเบิ่ง ไปเรื่อยๆนะครับของพ่อมีบ่พ่อ
บ่หมดแล้ว
เบิดแล้วแม่นบ่ ทั้งพี่ก็ขายปืนอยู่นี่ทั้งพี่ก็ได้ เอาเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งทางใน มาต่อกันพ่อเพิ่นไล่ลูกทายพ่อเพิ่นจักหน่อยสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดี
สวัสดีครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกเนาะตัวนี้ลูกตัวที่เท่าไดแล้วครับพ่อนี่
ลูกตัวสองครับ
ตัวนี้ตัวที่สองเนาะลูกมันนี่
ครับ
นะครับลูกตัวที่สองตัวนี้ท้องว่างบ่ครับ
อันตัวนี้ท้องยังว่างอยู่ครับ
ตัวนี้เป็นงัวท้องว่างอยู่นะครับแต่ว่าลูกตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองของเพิ่นนะครับลูก5
ลูกได้ 5 เดือน
เดือนแล้วล่ะ
ครับ
ส่วนสูงของลูกมันอยู่ที่ประมาณ125ถึง130นะครับผมตัวแม่สวยๆเลยนะครับผมแข้งขาตำหนิแวดล้อมดีเบิดนะพ่อเนาะ
ไอ้ครับ
มีตำหนิส่วนอื่นบ่
รับประกันนั่นตำหนิครับรับประกันตำหนิ
รับประกันตำหนิทุก
อันตัวนี้อัน เป็นลูกของอันไอ้ KM68
เป็นลูกของ KF68
มีใบมีหลอดครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกของKF68 นะครับตัวที่4อยู่นี่เด้อเพิ่นมีใบรับประกันนะครับมีใบเกิดเรียบร้อยนะครับเป็นลูกตัวที่2แล้วล่ะ เอาตำหนิตำคนบ่มีหยังเบิ่งแม่มันซะก่อน แม่มันนี่ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ135ถึง140นะครับแข้งขาทุกอย่างเพิ่นรับประกันให้เบิดเนาะพ่อเนาะ รับประกันให้หมดนะครับเดี๋ยวทายเบิ่งรอบๆนะครับพี่น้อง เอา ลูกมันโค่นหางบักใหญ่นะครับนี่ KF68 นี่นะครับ แข้งขาดี ตำหนิแวดล้อมบ่มีหยังเบิ่งหน้าตาแม่มันยังสดอยู่นะครับผม ยังสดนะครับหน้าตาแม่มันยังสดอยู่นะครับ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนึงก็ไปขุนยาขุนฉีดยาบำรุงเอานะครับผมเปิดเท่าไหร่พ่อ งัวบ้านๆเนาะ
เก้าครับ
งัวบ้านๆนะครับเพิ่นเลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยงหญ้าเฮานี่ล่ะเปิดไว้ 69,000 บาทนะครับ
เก้า
69,000 บาทต่อรองได้นะครับผมมีตัวใดอีกบ่พ่อ เอามาเบิ่งของเพิ่นอีกโคมนึง นี่นะครับโคมนึงของพ่อเพิ่นนี่งัวไอ้ลูกจักโตแล้วตัวนี้พ่อ
ลูกสอง
งัวลูกสองตัวนี้ตัวที่สองบ่
ครับครับ
ตัวนี้ก็เป็นท้องว่างคือกันเนาะ แม่มันท้องว่างอยู่นะครับลูกตัวที่สองของเพิ่นนะครับลูกตัวแม่ประมาณ5 เดือน6 เดือนบ่พ่อ
ตัวนี้4 เดือนกว่าครับ
ตัวนี้ 4 เดือนกว่าๆลูก4
ครับเรื่อยๆ
เดือนกว่าๆนะครับเบิ่งโค่นหางเบิ่งเครื่องเพศเบิ่ง นะครับเป็นลูก สวยๆคือกันลูกตัวที่สองนะครับ เอาถ่ายเบิ่ง ตัวนี้ตำหนิมีบ่พ่อ
พวกนี้เปิดไปหาเก้าครับ
ผมนี่เปิดไว้59
ครับครับบ่มีตำหนิครับ
ตำหนิก็รับประกันให้คือกันเนาะ
บ่มีครับ
ขาทกขาถอนสวงสุดสวงส้มรับประกันนะครับเปิดไว้ที่ราคา 59,000 บาทเป็นงัวแม่ลูกนะครับเด้อนะครับผู้ใดหาอยู่ผู้ใดสนใจเดี๋ยวทายเบิ่ง
จับคอ
หน้าตา ตัวนี้บ่ฮู้จักพอเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นลูกของตัวใดนะครับแต่ว่าก็ สวยงามคือกันนะครับ59บ่พ่อ
ครับครับ
59,000 บาทนะครับโคมนี่ พ่อมีอีกบ่
เนี่ยพ่อยังเงินตัวแยกลูก
ตัวแยกลูกตัวนี้ 59นะครับ
ลงให้พอตำหนิเนาะครับครับ
ตัวนี้แยกลูกบ่
ครับ
เอาลงให้คือกัน มาทายแล้วก็ทายมันเบิดไปเลยนะครับหาผู้ใดเขาสนใจ ตัวนี้เป็นงัวสไตล์ไทยกลางนะพ่อเนาะ สไตล์ไทยกลางนะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ125เนี่ยนะครับผมแข้งขาดีตัว
ครับ
แข้งขาดีได้ลูกมาจากตัวแล้วพ่อตัวนี้
ลูกสองตัวแล้ว
ได้ลูก2ตัวแยกลูกไปแล้ว
ครับแยกลูกแล้วลูกไทย
นะครับพ่อจะขายจากบาทพ่อตัวนี้
93,500
ตัวนี้สิขาย23,500นะครับ23,500นะครับ เป็นงัวแยกลูกไปแล้วลูก2ตัวแยกไปแล้วนะครับ
เงินหน่อยครับสำหรับเงินน้อย
สำหรับผู้อยากเอาไปเลี้ยงผู้ใดเงินหน่อยก็ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งนะครับผม นะครับ อ่ะโอเคพ่อ ฝากเบอร์โทรบัดนี้
086
086
414
414
9017
9017
พ่อแหวงเมื่อยวดีครับ
พ่อแหวงไม่วดี
ครับ
นะครับโอเคขอบคุณหลายๆพ่อ
เลยเท่านี้ครับครับครับ
สำหรับพ่อแหวงไม่วดีนะครับให้เบอร์โทรไว้แล้วนะครับรายละเอียดต่างๆโทรเข้ามาสอบถามพ่อแหวงเอางัวเพิ่นเปิดไว้2โคมกับอีกแม่หนึ่งนะครับผม นี่งัวแม่ลูกนะครับผู้ใดสนใจทักกันเข้ามา อ่ะไปต่อกันพ่อ ครับไปต่อ อ่ะมาทั้งพี่แน่บ่นี่หวัดดีครับพี่
ครับผม
หวัดดีครับผม ทีมงานเพิ่นมื้อนี้นะครับได้ขายไปหลายตัวแล้วบ่พี่
ขายสองสามตัว
ขาย 2-3 ตัวเอามาทายตัวที่เพิ่นจุงอยู่นี่ล่ะ เอาสิปิดรายการช่วงสุดท้ายแล้วพี่มา ตัวนี้เป็นงัวแบบใดพี่งัวแม่สาวบ่
ตัวนี้แม่สาวว่าท่านในแขวหรอก
ตัวนี้แม่สาว
ครับ
บ่ทันได้แขว
แต่ว่าทับแล้วทับได้17 มื้อแล้วมั้ง
ทับได้17มื้อ
ครับ
ทับตัวใดไว้ครับพี่
ครับรับบางอย่างเฮ้ยยังไง
ใบเพิ่นนี่หอบมาเต็มเลยนะครับ <laughs> นี่ใบทับเพิ่นจักว่าใบตัวใดแน่ให้เพิ่นเลือกเอาก่อน ตัวนี้แม่สาวนะครับทับเรียบร้อยนะครับผมทับได้จักเดือนแล้วก็
ทับได้17
ทับได้17มื้อนะครับผมทายเบิ่งก่อน ตัวนี้แม่สาวเพิ่งทับนะครับ เพิ่งทับครั้งแรกนะครับผมส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ135ถึง140นะครับ
ทับวันที่6 กรกฎาคม
มาเบิ่ง
5
ตัวนี้เพิ่นทับพริกแดงไว้นะครับพี่น้องนี่ทับพริกแดงไว้ได้10กว่ามื้อ นะครับวันทับนี่ตั้งแต่วันที่6กรกฎาคม65นะครับ กำหนดคลอด16เมษายน66คุณดอกนะครับ ตัวนี้นะครับเปิดไว้จักบาทพี่ตัวนี้พี่
ตัวนี้43ครับ
ตัวนี้เปิดราคาไว้ 43,000 บาทแข้งขาทุกอย่างดีเบิดเนาะ
ประกันเบิดแนว
ประกันเบิดซุแนว นะครับเอาราคาเพิ่นแจ้งไว้แล้วนะครับพี่น้องว่าทองแรกนะครับมีใบมีหลอดครบ
สูงกับ440บวก
ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ140นี่ละ140บวกนะครับแข้งขาทุกอย่างรับประกันตำนี้ เอาราคาแจ้งไว้เรียบร้อยเอาพี่เอาใบไว้ก่อนเดี๋ยวมันสิเสีย เวลาสิขายงัวถามหาแต่ใบกัน <laughs> ถามหาใบรับประกันนะครับธรรมดาเนาะพี่เนาะ
งาน
ผู้ใดเพิ่นซื้อเพิ่นขายเพิ่นก็อยากได้
นี่โคมหนึ่งโคมนี่กับแมนตัวนี้กับแมน
เอาตัวนี้ก่อน
ตัวนี้59ครับ
ตัวนี้59 เป็นแม่สาวคือกันบ่
ครับ ครับผมใบทับมันอยู่ไหนตัว
ตัวนี้เพิ่นเปิดราคาไว้59นะครับเป็นแม่สาวเพิ่นทับแล้วคือกันนะครับ เดี๋ยวทายแวดล้อมก่อน นะครับ เจอะแจะจักหน่อย เอาส่วนสูงนะครับพี่น้องอยู่ที่ประมาณ140นะครับแข้งขาทุกอย่างพี่เพิ่นก็รับประกันเบิดคือกัน นะครับนี่ทายเบิ่งแข้งเบิ่งขามันก่อนมันยืนอยู่ในขี้ตม คนทายก็ต้องยืนในขี้ตมนํนะครับผม แวดล้อมดีทุกอย่างนะครับเพิ่นรับประกันตำนี้ให้ตัวนี้เปิดเท่าไหร่พี่
ตัวนี้59ครับ
เปิดไว้59,000นะครับตัวนี้เปิดไว้ราคา59,000 บาทผสมตัวใดไว้ครับพี่
บางอย่าง บางตัวไหน
<laughs> เพิ่นบ่ทนเลือกบ่ทนคัดใบเด้ใบมันหลาย บ่เป็นหยังพี่ให้เขาโทรมาถามเอาก็ได้แต่ว่าทับจักเดือนแล้ว
ครับ อันนั้นไอ้ตัวนี้มันได้ 2 เดือนแล้วมั้ง
ตัวนี้ทับได้จักเดือน ตัวนี้เพิ่นทับได้2 เดือนนะครับพี่น้องนี่ทับได้2 เดือนแล้ว เปิดไว้59บ่
ครับผม
เปิดไว้ราคาไว้นะครับพี่น้อง59,000 บาทเด้อ
คุณตัวหนึ่งตัวนั้นแม่ม่านได้7
นะครับ
เดือนน่ะ
ตัวใดพี่
นั่นตัวอีเด
โอเล่นี่มันบ่
ครับผม
อ๋อมาเบิ่งมาเบิ่ง
ไงอยากได้สูง150
ท้องจักเดือนก่อน
7 เดือนครับ
มาเบิ่งมาเบิ่งแม่เล่ แม่เล่ท้องแรกบ่
ครับผม
แม่เล่ท้องเลือกท้องแรกนะครับท้อง7 เดือนนะครับมาเบิ่งก่อนเด้อนะครับโอ้ยย่างจืดพี่น้องย่างจืดอย่าส้นกันเด้องัว เอามาเบิ่งบัก แม่เล่ใหญ่นี่นะครับผม เพิ่นว่าท้อง7 เดือนแล้วนะครับท้องแรกพร้อมนะครับชาโลเล่สายขุนนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็มีใบผสมนะพี่เนาะ
ตัวนั้นโค้มโตครับ
ตัวนี้โค้มโตบ่อ๋อ เพิ่นโค้มโตบามันแดงมานะครับนี่แม่เล่ใหญ่ๆเลย ส่วนสูงของแม่เล่ตัวนี้นะครับพี่น้องสูงอยู่ที่ประมาณ140บวกนะครับ145พุ่นละ ลำแข้งลำขามันสุดยอดเป็นงัวสายขุนนะครับผู้ใดหาอยู่เด้อ เพิ่นผสมบามันแดงมานะครับโค้มโตมาได้7 เดือนแล้วละนะครับพี่น้อง ตำนี้มีบ่พี่
ราคา57,000ครับ
ราคา57,000 นะครับ
ครับผม
เอาราคา57,000นะครับพี่น้องก็ถือว่าบ่แพงดอกนะครับผมท้อง7 เดือนสิคลอดแล้วนะครับเอาไปรุ่นเอานะครับผมว่าสิโตแม่หรือโตผู้นะครับ57,000 บาท เบื้องหน้าตานะครับความทะมึนขึ้นของมันนี่นะครับผม สายเนื้อสายขุนนะครับบ่ควรพลาดเลยนะครับชาโลเล่ตัวนี้ นะครับ สวยๆคือกันนะครับ นะครับผม นี่เพิ่นกำลังมาเบิ่งงัวกันอยู่
นั่นตัวนึงอีก
<laughs>
ตัวมุม
50เท่าไหร่ก็พี่
57ครับ
57,000 บาทนะครับงัวท้อง7 เดือน
7 เดือนครับ
ท้อง7 เดือนเพิ่นรับประกันตรวจท้อง
กำหนดคลอดเดือนตุลา
กำหนดคลอดเดือนตุลา นะครับ
เมื่อ2 ปีกว่า
ตัวนี้งัว2 ปีกว่า นะครับ
นั่นตัว
งัวท้องแรก2 ปีกว่านะครับตัวไหนอีกพี่
นั่นตัว
ตัวนั้นบ่สีบักตาลสุกนี่บ่
ตาล
จักบาทตัวนั้น
ตัวนั้น40,000ครับ
มาเบิ่งงัว40,000
ตัวนั้นครับได้เดือนกว่า
เอามาเบิ่งอีกนะครับผมมาเบิ่งตัวนี้งัวราคา40,000 บาทนะครับผมตัวนี้ทับได้จักเดือนแล้วพี่
ตัวนั้นได้เดือนกว่า
ตัวนี้ทับได้เดือนกว่ามีใบผสมคือกันเนาะ ใบเพิ่นหลายโพดอยู่ในมือเพิ่นเดี๋ยวไปเบิ่งเอานะครับพี่น้องโทรเข้ามาสอบถามเอาว่าเพิ่นทับตัวใดไว้สำหรับตัวนี้เพิ่นเปิดราคาไว้
ตัวแดงไงดิ แดงใบเด้
แดงใบเล่เป็นบ่ขาย40,000บ่
ครับผม40,000 บาท
เพิ่นขายราคา40,000 บาทนะครับท้องแรกบ่พี่
ท้องที่สองครับ
อ๋อท้องที่สองนะครับผม
ก็นั่น
มันหาหยังหนอท้องมัน
อันมันโดดขามขวบมันเปล่าน้ำมูเขาออกของมันยามันออกว่าท่านเขาแหมมันโดดขาม
อ๋อ
ถือไม้
นะครับท้องมันถึงไม่ขั้นคอกนะครับเนี่ย
ไม่ที่พระเจ้าขัน
แต่ว่าส่วนอื่นบ่มีตำหนิหยังเนาะพี่เนาะ นะครับบ่มีหยังนะครับเปิดราคาไว้40,000 บาทนะครับผู้ใดสนอกสนใจหาอยู่นะครับ
นี่อีกว่านะ นี่ก็แม่น
ตัวใดอีกพี่
นี่ตัวนี้ครับผม
แม่ลูกนี่บ่
ครับผม
เอามาเบิ่งว่าแม่ลูกนะครับตัวนี้เด้อลูกตัวผู้นะครับ แม่มันสีขาวโบดเลยนี่นะครับเครื่องโบดครบคือกัน
140
สูงประมาณ145บวกเนาะนะครับลำแข้งลำขาทุกอย่างตำหนิมีบ่ ตำหนิตำโค่นบ่มีหยังนะครับลูกกำลังกินนมอยู่เลยนะครับ พี่ขายจากบาทโคมนี่
พวกนี้ไอ้49ครับ
โคมนี่ขาย49นะครับขาย49,000เป็นงัวลูกแรกบ่
แม่นครับผม
ตัวนี้เป็นงัวลูกแรกนะครับเพิ่นขาย49,000 บาทนะครับเดี๋ยวยางไปทายทั้งหุ่นก้อนขี้ตม ขี้ตมโอ้ยขี้ตม ย่างขี้ตมย่างขี้ตมพี่น้องเอ้ย นะครับ
นี่อะไรงวด
นี่นะครับผม เปิดไว้เท่าไหร่โคมนี่พี่
49,000 บาท
49,000 บาทนะครับ49,000 บาทเอาผู้ใดสนใจ เอา น้องเพิ่นกำลังไล่งัวลุกโอ้ยคนไทยกันลงไปในขี้ตม เอามาเบิ่งโคมนี่โคมนี่จักบาทพี่จักบาทนี่ล่ะ โคมนี่เพิ่นเปิดไว้ราคา42,000 บาทนะลูกมันตัวผู้นะครับลูกมันตัวผู้ แม่มันเคยเป็นลำปีแล้วล่ะแต่ว่าก็เศร้าแล้วนะครับ หายแล้วล่ะนะครับ ลำปีนะครับ เปิดไว้40,000เท่าไหร่เมื่อกี้เพิ่นบอก 42,000 บาทนะครับลูกตัวผู้นี่อยู่ที่ประมาณ2 เดือนกว่าๆนี่แหละนะครับผม เอาผู้ใดหาอยู่ผู้ใดสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามเพิ่น เอาซ้ำนี่ละพี่เมื่อยแล้วบัดนี้ <laughs> อีกโคมหนึ่งอยู่ไส นี่บ่ เอา อีกโคมนี่ขายจากบาทโคมนี่ อ๋อโคมนี่45,000 บาทนะครับ ลูกมันออก แดงด่างขาวนะครับลูกมันตัวแม่นะครับตัวนี้ลูกประมาณ3 ถึง 4 เดือนนะครับ ตัวนี้ได้ลูกจักตัวแล้วพี่
ไอ้ลูกสองตัวครับ
ได้ลูก2 ตัวนะครับได้ลูก2 ตัวแล้วงวดตัวนี้นะครับ
ผ้าทองครับ
ตัว3ผสมไว้แล้วบ่ ผสมตัวได้ไว้ครับพี่
ไอ้ตัวโตไว้ครับ
ตัวนี้โค้มตัวไว้ได้จักเดือนแล้วครับผม
2 เดือนกว่าแล้ว
โค้มตัวไว้ได้2 เดือนนะครับพี่น้อง2 เดือนกว่าๆนะครับ ตำหนิมีบ่พี่ ตำหนิรับประกันเนาะ บ่มีตำหนิเพิ่นว่านะครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งพี่น้องถ่ายรอบๆให้เบิ่ง นะครับ หัวเพิ่นหลายชุดหลายโตนะครับแม่ลูกก็หลายโคมอยู่ แล้วก็แม่สาวท้องแรกก็มีหลายนะครับ แม่สาวท้องแรกก็มีหลาย ผู้ใดสนใจฝากเบอร์โทรนะพี่
เบอร์โทร092
092
651
651
8300ครับ
8300 ทีมงานปลาลูกคอกเนาะ
ครับ ครับ
ตั้งชื่อให้เพิ่นจะว่าเพิ่นจำได้เบิดแล้ว
ครับ ครับ
นะครับทีมงานปลาลูกคอกเบิ่งใบโชว์ใบนะพี่ ใบนี้มีประมาณอยู่เป็น10พุละนี่
ครับผม
รายละเอียดต่างๆนะครับพี่น้อง
ตามงัว ครับผม
บางเทื่อนี่ก็คนไทยก็สิทายบ่ค่อยครบปานใดดอกใบเพิ่นหลายนะครับแต่ว่าแห่งรายละเอียดต่างๆก็โทรเข้ามา
ใส่เวลาโดนกันไทยเบิดตัว
สอบถามเจ้าของงัวเพิ่นเอานะครับเพื่อความแน่ใจนะครับผม <laughs> สิได้ บ่มีปัญหากันที่หลังนะครับว่าเพิ่นทับตัวใดไว้เฮาก็ถามเอาก็ได้นะครับโอเคครับพี่ขอบคุณหลายๆสำหรับข้อมูลนะครับขอบคุณครับผม เอาสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องคลิปที่3นี่ ช่วงสายๆผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานนะครับผมสิได้อัปเดตราคาเปรียบเทียบราคาให้พี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่านะครับผมสำหรับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอให้รวยกันทุกคนเนาะพี่เนาะ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ไทยไก่ด้วย
<laughs>
ผู้ไทยไก่ด้วยผู้ถือไทยไก่ด้วย อยู่ดีมีแห้ง
ครับผมขอบคุณครับผม